สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Peak Talk นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตสั้นๆนะเกี่ยวกับเจ้าตัวเลนส์ตัวใหม่นะครับที่ Sony กำลังจะเปิดตัวออกมาครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Sony นะครับ FE สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด GMaster ครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ โดยรายละเอียดนะครับของเจ้าตัว Sony FE สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด GMaster นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับว่ามันจะมีรูรับแสงนะครับที่ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เนาะถึง เอฟ สิบหก ครับ แล้วก็มีภาพตัวอย่างนะครับที่มี Sony ทาง Sony นะครับหลุดออกมา ก็จะเป็นใส่กับเจ้าตัว Sony เอ เก้า นะครับรวมกับเจ้าตัว Sony FE สิบสี่ มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ GMaster ครับ โดยคู่แข่งโดยตรงนะครับของเจ้าตัว สิบสี่ มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด GMaster ตัวนี้ครับ ก็น่าจะเป็นเลนส์ Sigma นะครับ ตัวที่เปิดตัวออกมาค่อนข้างจะนานแล้วครับ ก็คือเจ้าตัว Sigma สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวเดียวกัน แต่เจ้าตัว Sigma นะครับ สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ดี จี เอช เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ก็จะเป็นเลนส์นะครับในซีรีส์ ดี เอส แอล อาร์ แต่ก็จะมีตัว Sony Mount นะครับให้เลือกใช้ แต่ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ในยุคของ ดี เอส แอล อาร์ ครับ น้ำหนักมันเลยค่อนข้างจะมากนะครับ หนักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเนาะ สิ่งที่ผมคาดหวังครับกับเจ้าตัว Sony FE นะครับ สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด GM ตัวนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักครับ ผมอยากให้ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่หวังมากเกินไปเนาะ ก็อาจจะขอให้มันใส่ฟิลเตอร์ได้ครับ นั่นคุณภาพผมคงไม่ได้มีความหวังอะไรมากครับ เพราะว่าผมเชื่อใจว่าทาง Sony นะครับ โดยเฉพาะที่แปะแบรนด์ส้มนะครับ GMaster ตัวนี้ คุณภาพไม่น่าจะผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องรอลุ้นครับ นั่นก็คือเจ้าตัวเรื่องราคานั่นเอง ตัวราคาของเจ้าตัว Sony นะครับ สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณช่วงนี้นะประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะครับ ผมคิดว่าทาง Sony เขาจะเปิดราคาเลนส์ที่แพงกว่าแน่ๆครับ แต่ผมก็ภาวนาในใจนะครับว่าไม่อยากให้ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ หรืออาจจะตีสัก สองพัน เหรียญสัก หกหมื่น ต้นๆอะไรเงี้ย ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะสำหรับผู้ใช้งาน Sony ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเจ้าตัว Sony FE สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด GMaster ตัวนี้นะครับ จะเปิดตัวออกมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีราคาเท่าไหร่ สเปคเป็นอย่างไรนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเปิดตัวนะครับช่วงเมษายนนะครับ ช่วงปลายเดือนหรือว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เพราะว่ามีภาพหลุดออกมาแล้ว ใครที่รอตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดตามนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ช่อง YouTube ครับ ThePeak Channel ช่องนี้ครับ รวมถึงเว็บไซต์ The Peak Photo ครับ ส่วนวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย